สวัสดีครับ วันนี้มาดูรถแม็คโครนะครับ อาการที่น้ำมัน อาการติดเครื่องแล้วอาจจะติดๆ ดับๆ นะครับ อาการนี้นะครับ ก็ทำการล้างถังนะครับ เนี่ยครับ ก็ทำการปล่อยน้ำมันออกนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ปกติมันจะมีฝาอัดนะครับ ทำแกะฝาแล้วก็ทำการเปิดก๊อกนะครับ เนี่ยครับ เปิดทั้งสองด้านนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำมันก็เวลาที่เราจะล้างถังก็ใช้งานให้น้ำมันให้มันหมด แล้วก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ เพื่อจะล้างนะครับ มาดูสิ่งสกปรกนะครับ มันสกปรกมากแค่ไหนนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ 210 นะครับ CL7 นะครับ รถฮุนไดนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ เนี่ยสกปรกเยอะมากนะครับ เนี่ยอาการนี้ครับ ทำให้มันเข้าในท่อนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเยอะมากนะครับ เนี่ยอันนี้จะทำการล้างนะครับ ไม่มีอะไรมาก สำหรับคลิปนี้ก็มาให้ความรู้กับท่านผู้ชม สำหรับรถที่ใช้งานนานๆ ครับ ที่เขาไม่ได้ทำอะไร ก็ทำการล้างถังนะครับ นี่ครับ เนี่ยคราบสนิมนะครับ เนี่ยน้ำมันผสมน้ำนะครับ เกิดจากติดนานๆ นะครับ สนิมขึ้นมานะครับ